สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Life นะคะ เรามาเล่น Pick a Deck กันค่ะสำหรับหัวข้อ Pick a Deck ในวันนี้ก็คือ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เหมาะกับทุกๆสถานะเลยนะคะ ในใจของคุณนึกถึงใครเห็นหน้าใครอยู่นะคะ ก็ทำสมาธิแล้วเลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่มีกองไพ่อยู่ให้หมดอยู่ทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ กองแรกพี่ใช้ deck นี้ค่ะ Witches Tarot ค่ะ หรือซูชิหน้ากุ้งค่ะ กองที่สองค่ะ Spellcaster Tarot ค่ะ ใช้ข้าวห่อสาหร่ายนะคะ และสุดท้ายค่ะ เป็น Wheel of the Year Carrot นี่เขาเรียก Tarot นะคะ อ่า เป็นซูชิหน้าปลาแซลมอนนะคะ เพราะฉะนั้นดึงดูดไพ่กองไหนทำสมาธินะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเลย มาค่ะ เรามาดูน้องซูชิหน้ากุ้งกันนะคะ ใครเลือกกองนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เหมาะกับทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่งคุยนะคะ คนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือคนเป็นแฟนกันนะคะ ถามได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคิดถึงใครก็มาดูกันนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะมา เรามาดูสถานการณ์ของคุณกันก่อนดีกว่านะ เอาตัวคุณก่อน ว่าตัวคุณเป็นยังไง สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะคะ เหมือนมีปัญหาทะเลาะกับใครมาหรือเปล่า แล้วก็รอคอยคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ เหมือนกับการไปขอพรภาวนานะคะ ให้ฉันได้คนนี้เถอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ หรือแม้กระทั่งอันนี้อาจจะเป็นคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วนะ หรือเหมือนมีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่าใครนะ แต่ตัวคุณเนี่ยมีปัญหาไม่เข้าใจเขา และคุณก็รอคอยคำตอบอยู่ แต่ถามว่าในใจคุณเหมือนภาวนาอยู่อะว่ากับคนคนนี้ฉันอยากได้เขา <laughs> เออ ฉันอยากได้เขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ชาวกองซูชิหน้ากุ้ง ทีนี้เรามาดูคนที่คุณคิดถึงล่ะ สถานการณ์ของคนที่คุณคิดถึงล่ะ เป็นยังไงนะคะ คุณไปทะเลาะอะไรกับเขาเนี่ย <laughs> อ่ะ มา คนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกหรือเปล่าคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไงเนี่ย จะไปยังไง จะพัฒนาต่อไปได้ไหม ใช่ไหมคะ ดูแล้วเขายังมีลักษณะนิสัยที่ไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำมาหากินหรือเก็บเงินอยู่นะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรัก ตัวเขาเองเนี่ยดูเป็นคนบุคลิกที่ค่อนข้างเครียดอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ยน่าจะเป็นคนบุคลิกแบบนี้ แล้วสถานการณ์ของคุณกับเขานะตอนนี้ล่ะ เป็นยังไง ขอดูหน่อย สถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไง คิดถึงใครอยู่เนี่ย สถานการณ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง ขอสามใบ เหมือนเป็นไพ่ที่มีปัญหาไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ก็ยังแบบไม่ตัดขาดออกไปจากกันนะ พี่ดูจากไพ่เนาะ มันเป็นไพ่ Ace of Swords นะคะ เป็นไพ่ Page of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Justice นั่นหมายความว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาการที่ไม่เข้าใจกันมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ แล้วพี่ว่าเร็วๆนี้ดูแล้วเนี่ย น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือได้คำตอบอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ จากเขาหรือตัวคุณเองเป็นคนตัดสินใจนะว่า เอายังไงดีวะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนตัดสินใจ หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนตัดสินใจนะคะ ในเร็วๆนี้แหละ น่าจะได้ข่าวแล้วนะคะ Page of Wands นั่นหมายความว่าถ้าเป็นไม่แน่ใจว่าคุณกับหรือเขานะคะ มีความคิดที่ว่าจริงๆแล้วเราก็เพิ่งคุยกันได้ไม่นานเนาะ เราก็เพิ่งเรียนรู้กันเองอะ่ะ อืม อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเรียนรู้อะค่ะ หมายถึงอาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่มันกลับกันได้นะจ๊ะ ทีนี้ ทีนี้แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไง เอ้ยมันเป็นความรัก เอ้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเติบโตไปได้นะเป็นไพ่เนี่ย เป็นทั้ง The World เป็นทั้ง The Sun แล้วก็เป็นทั้ง The Fool นี่เป็นไพ่ Major Arcana หมดเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเป็นไปได้เลยแหละ อืม เป็นไปได้เลยอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโอเคเลย แต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณอยากรู้อ่ะ แล้วลึกๆแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ ใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยกัน แล้วลึกๆอ่ะ คิดยังไงกันแน่ ทำไมถึงดูเครียด ดูนิ่ง ไม่สนใจฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ ทำไมไม่ขอฉันเป็นแฟนสักที ทำไมไม่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปสักที อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าเขาน่าจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการเก็บเงินมากกว่าเนาะ เขาก็เลยเป็นคนที่ดูแบบเครียดๆไม่ค่อยโรแมนติกอะ พี่ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขาคิดยังไงอะคะ เขาคิดกับคุณยังไงเนาะ ทีนี้แล้วเขาเห็นคุณเป็นคนยังไง เขาคิดกับคุณยังไงกันแน่นะคะ ชาวกองซูชิหน้ากุ้งนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เฮ้ย เขามองว่ามันเป็นความรักที่ ที่สามารถเป็นไปได้นะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย เขาดูแล้วเนี่ย คุณก็ดูเป็นคนที่อดทนเหมือนกันนะ ต่อให้เขาจะเป็นคนแข็งๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหานะคะ ยังอดทนต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะให้ความรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้เต็มที่เนี่ยเขามองว่าคุณอะ อืมเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงแล้ว Two of Pentacles เนี่ยด้วยความที่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเนี่ย เขาก็กำลังคิดอยู่ว่า เขากลัวที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เขากลัว นะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นกับเขามากเลยนะอืมแล้วมันเป็น Page of เอ่อ Six of Pentacles หมายความว่าเป็นความรักที่ค่อยๆให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะอืมเขามองว่าเขาสามารถให้คุณได้เท่านี้ แล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณอะเนาะ ว่าคุณจะโอเคไหมอ่ะกับการที่เป็นแบบนี้แต่ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้นะแต่ตัวคุณเองเนี่ยอดทนรอได้หรือเปล่านั่นแหละคือประเด็นนะคะแล้วทีเนี้ยในเร็วๆเนี้ยเขาจะทำยังไงล่ะ ในเร็วๆเนี้ยแล้วเขาจะทำยังไงอะ แล้วในเร็วๆนี้เขาจะทำยังไงคะ ในเร็วๆนี้เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ เป็น Queen of เป็นความมั่นคง มีบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป มี Ten of Pentacles พี่ว่าเร็วๆนี้เขาจะตัดสินใจ commitment กับคุณแล้วแหละ หมายความว่า เอ้ย ถ้าคนที่คุยอยู่ก็หมายความว่า เราเป็นแฟนกันไหม เรามาลองคบกันดูนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย เรามาวางแผนอนาคตร่วมกันไหมนะคะ เรามาเก็บเงินกันไหมว่าเก็บเงินกี่ปีเราจะแต่งอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ค่ะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปได้ไพ่ดีมากเลยนะคะ Ten of Pentacles ความสุขความสมหวัง หมายความว่าเห็นไหมคะเป็นลูกคนมีเด็ก หมายความว่าวางแผนอนาคตครอบครัวได้ Temperance เป็นไพ่แห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและ Queen of Pentacles เป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งมั่นคงนั่นหมายความว่าอาจจะต้องคุยกันในเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะสำหรับไพ่กองนี้เนาะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะโอ้ยโชคดีจังอะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็นแล้วแหละว่าคุณอดทนมามากพอแล้วกับเขาอ่ะเขาเห็นสิ่งนั้นกับคุณแล้วนะคะและเขามองว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น นะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณนะคะสำหรับชาวกองซูชิหน้ากุ้งนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงกองนี้นะคะกองซูชิหน้าข้าวห่อสาหร่ายนะคะข้าวห่อสาหร่ายมั้งเนี่ย ว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะเหมาะกับทุกๆสถานะอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่งคุยนะคะ คนเป็นแฟนกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหรือคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเรามาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงเขานั้นจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ของคุณก่อนเนาะว่าสถานการณ์ของคุณนั้นเป็นยังไงนะคะสำหรับ ชาวซูชิข้าวห่อสาหร่ายนะคะ มา เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณกันก่อนเนาะว่าตัวคุณตอนนี้เป็นยังไง ตัวคุณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เป็นไพ่ Five of Cups อืม เหมือนมีเรื่องทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียใจมาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น Knight of Pentacles อ่ะ น่าจะเป็นคนลักษณะที่ เป็นอาจจะเป็นคนที่พี่ว่าไพ่กองเนี้ยน่าจะเป็นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ ดูมีอายุเยอะมีอายุเยอะกว่า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูเป็นผู้ใหญ่แล้วพูดจาตรงไปตรงมา หรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะแบบเอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำมาหากินการทำงานนะคะ แล้วทีเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่าใครในเนี้ยหรือมีบางสิ่งบางอย่างอะทำให้คุณรู้สึกเสียใจอยู่ เป็นไปได้นะ อาจจะเป็น สองสาม คนในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่แล้วก็คนเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออ มันอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย อันนี้คือความรู้สึกของคุณตอนเนี้ย แล้วเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เอาไงดีอ่ะ เสียดายคนเก่า คนใหม่ก็อยากเปิดโอกาสให้ เออ มันน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ สำหรับชาวกอง ซูชิ เอ้ย หน้า หน้าหอ ข้าวห่อสาหร่ายนะคะ ทีนี้ คนที่คุณคิดถึงอ่ะ พี่ไม่รู้นะ คุณคิดถึงคนไหนนะ แต่ว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้สถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือตัวคุณนั่นแหละไปทำร้ายจิตใจใครหรือเปล่า เออ หรือตัวคุณอาจจะเสียใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกเห็นอยู่ว่ามันมีเรื่องที่แบบ ทำให้รู้สึกเสียใจอยู่อะค่ะ เสียใจเสียดายนึกถึงความ รู้สึกเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ แต่พี่ว่าพลังงานมันน่าจะเป็นคนเก่ามากกว่านะ พลังงานไพ่อะ ทีนี้เรามาดูว่า คนที่คุณคิดถึงล่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เอ้ยไม่ใช่คนที่คุณคิดถึงนะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงตอนนี้ขอโทษพี่อ่านไพ่เยอะจนพี่เบลอหมดแล้ว เป็นสถานการณ์ที่ตอนเนี้ย เขาก็ค่อนข้าง ดูเป็นคนที่แบบช่วงนี้ดูเขาอารมณ์แปรปรวนไหมอะคะ คนที่คุณคิดถึงอะดูบางทีก็ดูแบบเอาแต่ใจตัวเองอะแล้วดูบางทีก็เป็นคนใจร้อนอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นคนนิ่งไปเลยอะค่ะสถานการณ์ของเขาตอนเนี้ยซึ่งคุณเองก็ทำให้คุณสับสนว่า เอาไงดีอะบางทีก็นิ่งบางทีก็เข้ามาบางทีก็หายไปอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอะไรกันแน่เนี่ยคุณเป็นอะไรของคุณอยู่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันมีความรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในเนี้ยเหมือนตัวเขาตอนเนี้ยค่ะค่อนข้างที่จะหัวดื้อหัวรั้นด้วยนะอืมมีความคิดเป็นของตัวเองเอาตัวเองเป็นหลักซะส่วนใหญ่อะแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดไม่เคลียร์ด้วยอะเนาะอันนี้คือตัวเขานะคะ ทีนี้ภาพรวมสถานการณ์ของคุณกับเขาตอนนี้ล่ะคนที่คุณคิดถึงอะ เป็นยังไงอยู่ สถานการณ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงล่ะ อุ๊ย มันมีเรื่องทำให้คุณสองคนทะเลาะกันหนักเลยใช่ไหมคะ นี่เป็น Nine of Wands แล้วก็เป็นสามดาบเนาะ แล้วก็เป็น Queen of Pentacles อ่ะ พี่ว่าเนี่ยน่าจะมีปัญหา นะคะ ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกคิดว่า เอ้ย มัน มันเริ่มหนัก มันเริ่มแย่ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเนี่ย เริ่มจะไม่ไหวแล้วอ่ะ เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ พี่ไม่แน่ใจว่ามี สองสาม คนอยู่ในความสัมพันธ์ไหม เพราะไพ่มันขึ้นชัดเจนมากอ่ะ มันมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วมันทำให้คุณหรือเขานะคะ คิดอยู่ว่า เอาไงดีอ่ะ เหมือนอยู่ในโหมดที่ว่าคิดอยู่ว่ามันจะไปรอดไหมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสถานการณ์ของคุณกับเขานะ อืม แล้วทีเนี้ยอยากรู้ว่า แล้ว เขาคิดจะทำยังไงอ่ะ ในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ย พี่ขอคำตอบเลย เขาคิดจะทำยังไง นะคะ พี่อยากรู้เหมือนกัน ในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ย ตัวเขาคิดยังไง ตัวเขาคิดยังไง ที่มันเป็นแบบนี้ นะคะ เขามองว่า จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็อยากจะ ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ซึ่งไพ่ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่า เราลองออกไปใช้ชีวิตแบบ โสดๆกันสักระยะหนึ่งไหม พี่ว่าพลังงานไพ่ใบนี้น่าจะมีการทะเลาะแล้วก็มีการเงียบกันไปแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจ อาจจะห่างกันออกไปเพื่อขอไปคิดนะคะ แล้วมันเป็นไพ่ The Emperor พี่ว่าพลังงานสูงมาก คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะหน้าที่การงานสูง เป็นคนที่จริงจังในเรื่องของการทำมาหากิน เป็นผู้ใหญ่หรือมีอายุเยอะกว่าคุณ หรือคุณอายุเยอะกว่าเขาก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันได้ และมีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะ มีสเปคหรือมีพื้นที่มีโลกเป็นของตัวเองซะส่วนใหญ่อะซะมากเลยอะหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยเขามองว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเขาจะตัดสินใจแล้วว่าเขาจะทำยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อันนี้เขากำลังคิดแต่ว่าเขายังไม่ตัดสินใจนะคะ แต่เขาจะมาตัดสินใจเร็วๆนี้แหละ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณอยากรู้สุดๆเลยอะแล้วคนที่คุณคิดถึงอะ เขามองคุณเป็นยังไง แล้วเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ เขามองว่า มันเป็นอะไรที่แบบอุปสรรคปัญหามันเยอะนะ แล้วไม่แน่ใจว่าตัวคุณเองหรือตัวเขาอะค่ะ มีน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์แล้วเหมือนมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะอะค่ะ แล้วเขาอาจจะมองว่าเขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ หรือคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะไพ่มันกลับกันได้ เขามองว่าเขาไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะสู้เนี่ยเขาก็แบบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็สู้มาเยอะแล้วนะ แต่เขาก็มองว่า ตัวคุณเองก็ยังไม่เลือกสักทีหรือยังไม่ตัดสินใจสักทีอะไรเงี้ยหรือตัวเขาก็ได้นะคะ มันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบมีตัวเลือกเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ตัดสินใจยากไปนิดนึง นั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ พี่ว่าพลังงานใบนี้มันเป็นคุณซะมากกว่านะ คนที่เข้ามาดูอ่ะ เออ พี่ว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะอะนะ แล้ว เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฐานะการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน มัน มันค่อนข้างดีดูดีมีเสน่ห์แล้วมีคนเข้ามา แล้วทีเนี้ยเขามองว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเขายอมแพ้นะ เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ แต่มีความรู้สึกว่าพอเขาสู้แล้วคุณกับเขาก็มีปัญหาทะเลาะกันอะ อืม อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณกับเขามีปัญหาทะเลาะกันอยู่แบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่า มันก็เหนื่อยอะนะ ถ้าพูดตามตรงนะ ก็คือมันเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะคบต่อกับคนที่คุณคิดถึงเนี่ย พี่ว่าตัวคุณเองก็ต้องเลือกแล้วนะ ว่าจะเอายังไง ทีนี้เรามาดูแนวโน้ม พี่เปิดเพิ่มให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงล่ะ อืม พี่ว่ามันไปได้นะ อืม เนี่ย เป็นไพ่ Ten of Cups แล้วเป็นไพ่ Three of Pentacles พี่ว่ามันจะไปรอดอะ แต่คุณสองคนต้องพูดคุยกัน ต้องปรับความเข้าใจกัน ไพ่ The Hierophant มีโอกาสมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถ commitment กันได้ วางแผนอนาคตกันได้ คุณเห็นไหม ไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง ไพ่แห่งการเกี่ยวข้องกับศาสนา หมายความว่าคุณสองคนอาจจะตัดสินใจมั่นหมายกันไปเลยก็ได้ เออ สำหรับบางคนที่คุยกันมานานแล้วนะ ที่มันคาราคาซัง แต่ว่าไพ่บอกว่ายังไงยังไงคุณก็สองคนก็ต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ มันถึงจะไปกันรอดเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของไพ่กองซูชิข้าวห่อสาหร่ายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ เรามาถึงนะคะ น้องกองซูชิหน้าปลาแซลมอนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ว่าคนที่คุณคิดถึงนั้น เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณ อันนี้เหมาะกับทุกๆสถานะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่มีคู่แล้วก็คบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวคุณก่อนเนาะว่าตัวคุณเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ของตัวคุณเข้ามาเนี่ย คุณดูเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากดูรายเดือนนะ ไปดูคลิปรายเดือนได้นะ พี่ออกไพ่ การอ่านไพ่ผสมผสานกับการอ่านดวงดาวนะคะ ทางโหราศาสตร์ตะวันตกให้แล้วนะคะ เป็นรายเดือน อย่าลืมไปดูได้ มา เรามาดูภาพรวมของตัวคุณก่อน อืม อันนี้เป็น The Wheel of Fortune นะคะ อันนี้เป็น Judgment นะคะ ส่วนอันนี้เป็น สามเหรียญนะคะ สถานการณ์ของคุณตอนนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างเนาะที่คุณอยากจะเปลี่ยนไป อยากจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะ เหมือนไปเป็นเรื่องที่คุณแบบ อยากจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ กับคนที่คุณคิดถึง พี่ว่าพลังงานของไพ่กองนี้น่าจะเป็นคนที่ คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือคนที่มีคู่นะคะ หรือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันหมายมันหมายความว่าตัวคุณเองน่ะอยากจะปรับเปลี่ยนสถานะความรักความสัมพันธ์นี้ไปอีก step หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ ทีนี้แล้วคนที่คุณคิดถึงล่ะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงตอนนี้ ขอโทษค่ะ สถานการณ์ของคนที่คุณคิดถึงล่ะ เป็นยังไงคะตอนนี้ สถานการณ์ของคนที่คุณคิดถึงเป็นยังไงเอ่ย ขอโทษค่ะ ขอสับแบบ ให้รู้สึกว่าพี่อยากจะหยิบก่อน โอเค คนที่คุณคิดถึงเนี่ย สถานการณ์ของเขาตอนเนี้ย มันเป็นไพ่เก้าถ้วยอะ ดูเขายัง happy ลั้นลากับชีวิตอยู่เลยอะค่ะ แล้วบางทีเขาก็แบบอยู่ในโหมดที่นิ่งๆเงียบๆไปเนาะ เออ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆอะค่ะ สำหรับ เขาทำ จะบอกว่าเหมือนเขาคุยกับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว เขาเทคความสัมพันธ์เนี้ยเป็นอะไรที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ มีความสุขดีอยู่แบบนี้แหละ บางทีก็บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัวเขานะคะ ทีนี้มาดูสถานการณ์ของคุณระหว่างคุณกับเขาล่ะ ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนอยู่ ขอดูหน่อย พี่นาราขอดูหน่อย พี่จะสับจนกว่าพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะหยิบ โอเค มาใบนี้แหละอยากหยิบ มันเป็นไพ่อะไรที่แบบ ทำร้ายจิตใจกันด้วยคำพูดเยอะมาก อืม พี่ว่าคุณกับเขาอ่ะ น่าจะเป็นมวยถูกคู่เลยแหละ แรงมาแรงกลับไม่โกงอะค่ะ แล้วสุดท้ายจบด้วยอะไร จบด้วยการทะเลาะ ทะเลาะเสร็จแล้วไง เสียใจ เสียใจแล้วไง มาง้อกันใหม่ คือมันจะเป็นลูปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย เออ ทีนี้เนี่ย แล้วแนวโน้มในอนาคตล่ะ แล้วตัวเขาอะจะทำยังไงอะ ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ย สถานการณ์อย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วตัวคุณ เอ้ย แล้วตัวเขาอะค่ะ จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อมันทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่อยากจะทะเลาะแล้วไหมอะ หมายถึงตัวคุณด้วย ตัวเขาด้วย แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ อืม มันเป็นไพ่เจ็ดถ้วย แล้วมันเป็นไพ่ The Temperance มันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันต้องปรับ มันต้องเปลี่ยนอะค่ะ เขาบอกว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ตัวคุณหรือตัวเขาก็ต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ เหมือนลองกลับไปจีบกันใหม่ไหม หรือลองเปิดโอกาสใหม่ๆไหม หรือต่างคนต่างไปเปิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะคะ พี่ว่าน่าจะทะเลาะกันด้วยเรื่องที่แบบ การใช้คำพูดอะค่ะ ที่มันทำร้ายจิตใจกันมากเกินไป เลยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยอยากหลีกหนีออกมา อยากปรับมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะหมายความว่าคุณอะอยากให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเอง และตัวเขาพี่ก็มองว่าอยากให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันอะพี่ว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ ดูจากไพ่แล้วอะคุณทั้งคู่ต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อเข้าหากัน นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปรอด แต่ถ้าคุณคิดว่าคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันไปไม่รอดแล้วแหละ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณและเขานะคะ ต้องพูดคุยกันว่า เอ้ย จะเอายังไง จะกลับมาเริ่มจีบกันใหม่ไหม หรือว่าต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องคุยกัน ทีนี้ ทีนี้พี่อยากรู้แล้วจริงๆแล้วพี่คะ แล้วเขาคิดยังไงกับผม เขาคิดยังไงกับหนูกันแน่ แล้วลึกๆเขาคิดยังไง หนูจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆเลย สรุปเขาคิดยังไงกับหนูกันแน่เนี่ย คนที่หนูคิดถึงเนี่ย เขาคิดยังไง มันเป็นไพ่ของสี่เหรียญ มันเป็นไพ่ของห้า มัน เขามองว่ามัน พี่ต้องพูดตามหน้าไพ่เนาะ เขามองว่ามันคงไปรอดยากอะค่ะ อืม แล้วเขาก็รู้สึกเบื่อมากๆ กับความสัมพันธ์แบบนี้ กับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ ถามว่าเขากังวลไหม เขาอยากปล่อยคุณไหม เขาไม่หรอก แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะ แล้วมันไม่น่าจะไปกันรอดอะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะ อืม เขามองว่ามันไม่น่าจะไปกันรอดแล้วเขารู้สึกเบื่อมากนะ เออ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณอะไม่แน่ใจว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร แต่มันเป็นเรื่องที่แบบ ทะเลาะกันด้วยคำพูดแล้วรุนแรงมากเลยอะค่ะ จากที่พี่ดูจากหน้าไพ่อะ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันอะมันไม่ได้ทะเลาะกันธรรมดาเลยนะคะไพ่กองเนี้ย มันทะเลาะกันใหญ่โตบ้านแตกอะ เออ ใช่ไหม ทุกๆสถานะเลยนะ ทีนี้อยากรู้จังเลยว่าเร็วๆนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวกองซูชิหน้าปลาแซลมอนจะเป็นยังไง พี่ขอเปิดเพิ่มนะคะ ว่าแล้วมันจบสรุปมันจะเป็นยังไง น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะ เปลี่ยนไปค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องหยุดชะงักลง อืม แบบบางทีเขาอาจจะนิ่งและเงียบหายไปเลย โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรือเขาอาจจะขอแบบขอห่างกันสักพัก ก็ได้ อืม มันเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็จะคิดเยอะคิดมากแล้วก็เครียดมากๆ ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถูกทำร้ายจิตใจ นะคะ พี่ว่าน่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์ตอนนี้ หรือบางทีเป็นแล้วแหละ ขอห่างออกไปเพื่อไปคิดทบทวนว่าจะเอายังไงต่อไปดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวคุณเองไม่ไหวเนาะ พี่ว่า คุณก็ถอยออกมาดีกว่า สุดท้ายแล้วคนที่รัก เราที่สุดคือตัวเราเองนะคะ อันนี้ก็ เป็นภาพรวมของไพ่ ชาวกองซูชิหน้าปลาแซลมอนนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ อืม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นาราด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างนะ มันจะผลักดันสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามานะ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะปลอบใจชาวกองซูชิหน้าปลาแซลมอนนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ